ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับโอเค เดี๋ยวไป คลิปอยู่ใช่ไหม โอเค โอเค อัดคลิปอยู่ โอเค ผมนายเฟรดดี้ วันนี้นี่ก็จะมาแคสเกมเวสซอมบี้ โอเค เราจะมาตั้งชื่อกันก่อนนะ ตั้งชื่อว่า โอเค แล้ว เราตั้งชื่อกันเสร็จแล้วเราก็ลุยกันเลย เกม Plants vs Zombies นำเสนอโดย EA yes มาครับ ไปเลย ก็ด่านแรกก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่ซอมบี้ใช่ไหม โอเค เกมนี้เล่นในไงวะ อ๋อ อีกว่า นี่ไง Pea Shooter มันชื่อว่า Pea Shooter มันเป็นถั่วใช่ Keep on here you need to grow more plant ก็คือ เมื่อแสงอาทิตย์ตกลงมาเราสามารถเก็บได้ โอเค เราจะได้ 25 ดวงอาทิตย์ ไปกัน ซอมบี้มากันแล้วเนาะ โอเค เออ เออ ตายเลย เออ แหละ ครับ 7 8 9 10 คือเหมือนว่าซอมบี้ธรรมดาเนี่ย จะโดนถั่วของต้นถั่วของ Pea Shooter เนี่ย ตายภายใน 10 นัดนะครับ ผมนับอยู่เมื่อกี้นะ โอเคไป ข้ามด่าน โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้ เขาเรียกว่า sunflower โอเค เมื่อกี้เห็นอยู่ มา ดีมาก ตอนนี้ครับ จะมากันเยอะ โอ้ โอ้ ครับ เขาบอกว่า sunflower are there to สาม at least three of team ก็คือให้วาง sunflower สักสามตัว เออ น่าจะมีห้าพื้นที่นะครับ เพราะว่าอีกสองพื้นที่ยังไม่ปลูกหญ้านะครับ ตอนนี้ไม่รู้ซอมบี้จะมาตอนไหน โอ้ ดูเหมือนซอมบี้จะมาแล้วนะครับ ผมอยากได้แสงเยอะๆ ผมจะวาง sunflower สักสองแถวเลยกัน ผมอยากได้แสง ผมหิวแสงเยอะๆนะ ผมอยากได้แสงเยอะๆเลยอะ โอเค ดูเหมือนว่าถั่วเนี่ย หรือ Pea Shooter ของเราเนี่ย จะดูโจมตีได้คือแต่ flower โจมตีไม่ได้แต่แค่ผลิตแสง ก็ มันแค่ตัวผลิตแสงจะเอาอะไรมากโอเคไหม ครบละ ทีนี้น่าจะสบายพอสมควรเพราะเรามี sunflower สองแถวเราจะได้เงินแบบ double โอเค ก็ดีอยู่ แต่ มันมี sunflower เวอร์ชันสองหัวไม่ในไหนๆก็พืชมีชีวิตละ มันอาจจะกลายพันธุ์มีสองหัวก็ได้นะ จะมีอยากจะมี ว่าแต่ไอ ธงตรงนี้คืออะไร เนี่ยธงตรงเนี้ย เนี่ยธงตรงเนี้ยแบบ เอา ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนี่ น่าใส่ โอเคซอมบี้มาแบบ A new wave of zombie is coming ต่าง final wave โอ้ มา วัวถือธงมาชโยโอ้ธงซอมบี้โอ้มันมีประเทศชาติซอมบี้เลย มาเลยพวกซอมบี้ทั้งหลาย ตายอย่างเจอกันรัวๆเลย ไม่ยากไม่ยากเลย ไม่ ตัวอะไรนี่เชอรี่อ่ะ ข้าขี่ Cherry bomb blow up all zombie in at area โจมตีซอมบี้ โอเคคลิปหนึ่งเราจะเล่นแค่3ด่าน เฮ้ยซอมบี้หัวอะไรเนี่ยหัวจราจรเหรอ อู้ ไอตัวนี้เอาไว้ระเบิดใช่ไหม Cherry bomb มันก็ขึ้นชื่อไว้ว่า bomb ระเบิด ไป ไปเลย โอ้เสีย150เหลือแพงกันปะเนี่ยแพงกว่า Pea Shooter สิ เอ๊ะแพงกว่า เดี๋ยวมาเลยเหรอ ยังไม่ตั้งตัวเลยนะเฮ้ยยัง Pea Shooter ยังไม่ตายเลยเนี่ยเฮ้ยถั่วเรายังไม่มาเลย เนี่ย มาถั่วมาละ ปิ้วอะปิ้วอะปิ้วอะปิ้ว ปิ้ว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  เมื่อไหร่จะตายเนี่ยปิ้ว10นัดตายปิ้วปิ้วปิ้วอ่ะ มาเลนกลางใช่ไหม วางเลย ปวดและทรมานซะเหลือเกิน Jesus Christ Jesus มันปล่อยมานะ เอ้ย ว้าว นี่ แก้ปัญหาชิวๆ วางมั่วๆ เลยว่ะ เฮ้ย รู้ละ วิธีเทคนิควางมั่วๆ วางคอสเฟอร์มั่วๆ การวางแบบมั่วๆ เลยแหละ เฮ้ย หัวกรวยนี่ อุ้ย หัวจราจรนี่ ไหน โอ้ หัวจราจรมันตายไหม มาดูกัน ดูว่ามันจะตายตอนไหนนะ หัวจราจร หัวจราจร หัวจราจรนะฮะ เฮ้ย แล้วสังเวยชีวิต สักหนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิต ให้กับมัน สังเวยหนึ่งชีวิต สังเวย สังเวยหนึ่งชีวิต จงสังเวยชีวิตมัน มันมีค่า เรียบร้อย โอเค โอเค มา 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 เดี๋ยวเตรียมตัวระเบิดกันได้เลย เวฟสุดท้าย โอเค ตอนนี้นะครับ ก็มาถึงยันเวฟสุดท้ายกันแล้ว ไม่รู้ว่า โอ้ เพื่อนผม เพื่อนผมนะครับ กินลาย ลายเพื่อนผม โอเค โอเค เฮ้ย โอ้โห วางกันแล้ว เฮ้ย ระเบิด ระเบิด ระเบิดตรงไหนดี ตรงนี้กัน เราได้อะไรเนี่ย มันคือถั่ว ถั่ว ถั่วอะไร ไหนดูซิ มันชื่อว่าวอลนัท โอเค จบเพียงเท่านี้